มนุษย์เรามีหลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาเราก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเรามีหลากหลายตัวตนในคนเดียวล่ะ มันเกิดจากอะไรแล้วมันจะนำไปสู่อะไรต่อไปวันนี้รายการวิทยาปาฏิหาริย์ by พงศกรเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับผมพงศกรจินดาวัฒนะรายการวิทยาปาฏิหาริย์ by พงศกรถ้าชอบรายการพูดคุยในลักษณะนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเราจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องราวที่หลายครั้งวิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องราวของภูตผีปีศาจเรื่องราวเหนือจริงกันเป็นประจำที่นี่ครับ วันนี้ครับจะมาชวนคุณผู้ชมคุยกันถึงเรื่องบุคลิกภาพแปลกแยกที่หนึ่งคนมีหลายบุคลิกในตัวตนเดียวมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่มโนขึ้นมาเอง มีเคสหนึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับเมื่อไม่นานมานี้มีกรณีฆาตกรรมเกิดขึ้นเป็นชายสูงวัยคนหนึ่งเขาถูกฆ่าครับแล้วก็มีคนไปพบว่าอ่าร่างเขาเนี่ยถูกฝังแล้วก็ถูกไฟเผาอย่างน่าแบบสงสารมากๆเลยนะครับแต่พอตำรวจลงไปพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วคุณผู้ชมน่าตกใจยิ่งกว่าคนที่เป็นคนก่อเหตุนี้ก็คือลูกสาวของผู้ชายคนนี้เองครับ เมื่อตำรวจได้ตัวลูกสาวมามีการสอบสวนสอบถามว่าเหตุผลแรงจูงใจอะไรต่างๆโอ้จากการที่เราติดตามข่าวเราเริ่มสงสารพ่อเนาะตอนนี้เราเปลี่ยนใจมาสงสารลูกแทน ปรากฏว่าอันที่หนึ่งนะครับลูกสาวเขาจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อของเขาแต่กล้องวงจรปิดแล้วหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุที่มีบอกว่าเธอนั่นแหละเป็นฆาตกรสุดท้ายแล้ว เรามาพบความจริงว่า ผู้หญิงคนนี้เขาถูกพ่อแท้ๆของตัวเองเนี่ยข่มขืนเป็นเวลาแบบต่อเนื่องยาวนานแบบเก้าปีสิบปี จนสุดท้ายแล้วจิตใจเนี่ยก็คงทนรับไม่ได้เขาก็เลยสร้างอีกหนึ่งบุคลิกภาพขึ้นมาแล้วบุคลิกภาพที่เกิดขึ้นใหม่นี่แหละเป็นคนไปฆ่าพ่อตัวเอง ฟังแล้วเหมือนแปลกๆนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันคือเรื่องจริงผู้หญิงคนนี้เขาไม่รู้ตัวอะไรเลยแต่ว่าคนที่ไปทำเนี่ยคืออีกหนึ่งบุคลิกของตัวเขา มีเหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆในสังคมทางเอเชียหรือทางบ้านเราเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เราเจอไม่ค่อยบ่อยนะครับมีนวนิยายมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่พยายามเอาบุคลิกภาพแปลกแยกในลักษณะแบบนี้เนี่ยมาสร้างเป็น character แล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นภาพยนตร์หรือว่าเขียนเป็นนวนิยายให้เราได้อ่านแล้วเป็นภาพยนตร์ให้เราได้ดูกันอย่างเช่นเรื่องล่าโดยคุณหญิงทมยันตีนะครับก็สร้างเป็นละครในเรื่องล่าครับคุณวัทุสรเขาก็รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็รู้นะว่ารุ้งจะไปทำอะไรแต่ว่ามัทุสรพยายามห้ามแต่ว่าทำได้ไม่สำเร็จ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่ารุ้งเนี่ยเป็นบุคลิกภาพหนึ่งหรือเปล่าที่พยายามจะขึ้นมาปกป้องมัทุสรผู้อ่อนแอเพื่อที่จะขึ้นมาแก้แค้นแทนมัทุสรที่เจ็บใจเจ็บแค้นถูกกระทำแบบแสนสาหัสแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาตอบโต้ได้บุคลิกภาพนี้ก็เลย มีความโดดเด่นขึ้นมาที่จะทำการทุกอย่างแทนมัทุสรอย่างที่ใจมัทุสรต้องการครับหรือภาพยนตร์ฝรั่งหลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องสปลิต ที่ตัวพระเอกเองเนี่ยมีบุคลิกภาพมากถึง ยี่สิบสาม บุคลิกภาพนะครับ เป็นทั้งเด็กเป็นทั้งชายวัยกลางคนเป็นทั้งผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จเป็นทั้งนักกีฬาต่างๆนานาและแต่ละบุคลิกเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักกันเลย
Please keep your area neat. The bathroom, it's unacceptable. Make it easy. I- I've color-coded these.
I have your meal, sleepyhead.
Regard to Johamana's defeat and Muhammad of Ghor's conquest between eleven ninety-two and twelve hundred.
การที่จะเกิดแบบนี้ได้มันมักจะเกิดขึ้นในบุคคลซึ่งในชีวิตอะครับพบกับเหตุการณ์ที่มันโหดร้ายมากๆจนตัวตนของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแบกรับหรือเผชิญหน้ากับสถานการณ์นั้นได้ร่างกายเนี่ยก็เลยสร้างบุคลิกภาพใหม่ขึ้นมาเพื่อรองรับสถานการณ์นั้นส่งผลให้บุคลิกภาพของหนึ่งคนเนี่ยแปลกแยกแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นบุคลิกภาพอื่นๆมากมายนะครับในทางการแพทย์ก็พยายามอธิบายภาวะแบบนี้อยู่แต่ก่อนเราจะเรียกบุคลิกภาพแปลกแยกลักษณะนี้ว่า Multi Personality Disorder แต่ว่าปัจจุบันนี้เราจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็น Dissociative Disorder แต่คุณผู้ชมหลายครั้งเราจะเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ที่คนเราเพื่อนเรากำลังคุยอยู่หรือคนที่เรารู้จักกำลังคุยคุยอยู่สักพักหนึ่ง ชะงักเสียงเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน บุคลิกภาพเปลี่ยนเราก็เหมือนกับเป็นใครคนหนึ่งอะ มาสิงมาอยู่ในร่างของเราเราก็พูดเรื่องราวต่างๆนานาพอบุคลิกภาพหรือว่าพอร่างเนี้ยองค์เนี้ยออกไปปุ๊บเพื่อนจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เออทางบ้านเราบางทีเราก็เรียกอาการแบบนี้ว่าผีเข้านะครับซึ่งณวันนี้มันก็มีความถกเถียงว่าจริงๆแล้วมันคือวิญญาณหนึ่งมาอยู่ในร่างเราแล้วก็ใช้ร่างเราในการสื่อสารหรือที่เรียกว่าผีเข้าการทรงเจ้าเข้าผีอะไรแบบนี้นะครับหรือจริงๆแล้วเป็นโรคของบุคลิกภาพแปลกแยก ซึ่งถ้าถามผมอ่ะผมว่าจริงๆเราก็ต้องดูบริบทแวดล้อมด้วยนะครับหลายครั้งเนี่ยคนที่มีลักษณะบุคลิกภาพเหมือนกับมีวิญญาณมาอยู่ในร่างแล้วก็พูดคุยอะไรโดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ตัวเขาก็ไม่ได้มีความแบบรุนแรงในชีวิตอะไรแต่อาจจะมีสัมผัสพิเศษอาจจะมีญาณหยั่งรู้อะไรบางอย่างก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาถามผมนะวันนี้ว่าเชื่ออะไรมากกว่ากันย้อนกลับไปที่คุยเมื่อสักครู่นี้ผมว่าเราต้องดูบริบทนะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันมีเรื่องราวอะไรอยู่ในบริเวณนั้นหรือว่าตรงนั้นหรือว่าต่อหน้าตรงนั้นบ้างผมเชื่อทั้งสองอย่างแหละคุณผู้ชมแต่ว่าก็ต้องดูกันไปส่วนเรื่องของบุคลิกภาพแปลกแยกหรือว่า dissociative disorder เนี่ย โดยมากจะชัดเจนฮะว่าคนที่เป็นแบบเนี้ยเขาจะมีวิธีความคิดวิธีการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ค่อยปกติแล้วมักจะต้องมีประวัติทางการแพทย์เรียกว่า trauma บางอย่างทางจิตใจหรือว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในชีวิตความรุนแรงที่เกิดขึ้นในจิตใจแล้วส่งผลกระทบอย่างรุนแรงทนทำให้เกิดอาการแบบนี้ อันเนี้ยผมถึงบอกว่ามันไม่เหมือนกับผีเข้าเนาะเพราะผีเข้าบางทีเราก็ปกตินี่แหละแต่ว่าไปในสถานที่ที่แปลกๆเราก็เออบุคลิกเปลี่ยนไปเหมือนกับมีอะไรหนักๆมาทับ ทำให้เราพูดเอาอะไรออกไปโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว แล้วเรื่องบุคลิกภาพแปลกแยกหรือว่าคนที่มีหลายบุคลิกภาพเนี่ยครับผมว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในขณะเดียวกันบุคคลที่ประสบกับเหตุการณ์แบบนี้เอาจริงผมว่าน่าสงสารนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเกิดเหตุรุนแรงในชีวิตของเขาจนบุคลิกภาพเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาผมก็เลยเอามาเขียนไว้ในนวนิยายหนึ่งเรื่องของตัวเองชื่อมายาเงาครับเป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งซึ่งถูก บูลลี่ถูก abuse ทำร้ายมาตั้งแต่เด็ก แล้ววันหนึ่งคนที่เขาเกลียดอ่ะก็ทยอยตายทยอยได้รับผลกระทบโดยที่ตัวอินทัศเองน่ะก็ไม่รู้ว่าอ่ะทำไมอยู่ๆเพื่อนที่ฉันเกลียดอ่ะตายหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนตอนหลังอ่ะถึงจะมารู้ว่ามีเด็กอีกคนนึงเนี่ยไปกระทำการต่างๆแทนตัวเขาซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะเด็กคนนั้นเป็นวิญญาณเป็นผีที่อยู่ในบ้านของอินทัศหรือจริงๆแล้วคืออีกหนึ่งบุคลิกภาพของอินทัศกันแน่ อันนี้ไม่เล่านะเดี๋ยวสปอยเพราะนั้นถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วสนใจอยากจะอ่านนวนิยายเรื่องมายาเงาก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใน description นี้นะครับฝากติดตามด้วยสนุกมากๆแล้วก็เป็นนวนิยายที่ขายดีมากๆเล่มหนึ่งของผมเลยครับรวมถึงจะทำให้คุณผู้ชม ได้เข้าใจเรื่องราวของบุคลิกภาพแปลกแยกหรือหนึ่งคนหลายบุคลิกอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ตอนต้นรายการครับอย่าลืมเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันใหม่ในเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจจะอธิบายได้มันคือเรื่องจริงหรือมันคือปาฏิหาริย์มันคือเรื่องที่เป็นพูดผีปีศาจหรือจิตวิญญาณหรือสุดท้ายแล้วเป็นเรื่องของการแพทย์คุณผู้ชมมีเรื่องราวใดที่น่าสนใจหรืออยากพูดคุยกับพวกเราสามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความเข้ามาได้นะครับเราพบกันใหม่กับวิทยาปาฏิหาริย์บายพงศกรในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ